ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดของเชียงดาวนะ เวลา1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชียงดาว1 ทุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เงียบเหงาหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า แต่ว่าเราอ่ะเดินนะ มันก็อาจจะไปได้ไม่ทั่วนะครับ มันก็จะมีเป็นหย่อมๆเนาะ หย่อมแบบโซนของกินโซนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีของเขาอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ออก feel แบบกลางๆอะนะ เพราะว่าอยู่ติดกับตลาดอะไรเงี้ยนะฮะ นี่คือตลาด นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของมีกระเป๋าเดินทางด้วยนะ มีเสื้อผ้า มีอะไรเงี้ยขายนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้จะเรียกว่าสหพันธ์ช้อปปิ้งมอลล์นะครับ ก็จะ feel แบบว่านะเป็นห้างอะขายของอะไรทั่วไปนะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรเราก็แบบลองมาแวะได้นะครับ มาแวะซื้อของ ปิดกี่โมงไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ก็เราอะ มาที่เชียงดาวเราก็จะมาพักที่แถวนี้แหละ แล้วก็จะมาช้อปปิ้งที่นี่แหละ <laughs> ซื้อของใช้ซื้ออะไรเงี้ยต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาเดินดู น่าจะยังไม่ปิดเร็วหรอกมั้งไม่แน่ใจ นู่นฝั่งด้านนู้นก็มีร้านข้าว ร้านข้าวนะครับ เดี๋ยวลองเดิน เดี๋ยวให้ดูฝั่งทางนี้นะ ด้านนี้รู้สึกว่าตอนเย็นน่ะ เราจะเห็นแบบเขามาขายลูกชิ้นขายอะไรอยู่นะ แต่ว่าก็จะปิดเนาะ ก็จะเงียบๆหน่อย อาจจะไม่ได้แบบมีความแบบ เป็นในเมืองอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแบบว่าต่างอำเภอ เนี่ยตรงนั้นคือเป็นจุดขายข้าว มีร้านข้าวร้านอะไรอย่างงี้ นิดหน่อย นี่ถ้าจะกินข้าวก็คือสามารถเดินมาตรงนี้ได้นี่มีก๋วยเตี๋ยว มีลูกชิ้น มีอาหารตามสั่ง แต่ว่าตรงนี้ก็จะหมดแล้ว แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนู้นมันจะเป็นแบบ เหมือนสำนักงานเกี่ยวกับของทางราชการอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ ไปรษณีย์ก็อยู่ทางนู้นแหละ แล้วก็อยู่ตรงนู้นมันจะมีแบบต้องไปอีกไกลพอสมควรนะประมาณกิโล2 กิโลอ่ะก็จะเป็นแบบตลาด ของกินพวกร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะอยู่ด้านหน้าของเราแล้วก็มีร้านซักผ้านะครับ นี่เป็นเครื่องสังฆภัณฑ์ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้น คือ1 ทุ่มก็ เงียบแหละ <laughs> 1 ทุ่มก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วนะช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวด้วยแหละ เพราะว่าต้องรออันเนี้ย ช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวก็จะมีเขาหลวง เขาหลวงเชียงดาวเนาะที่แบบเปิดให้คนปีนอ่ะ อันนั้นอ่ะช่วงนั้นคือคนตรงนี้จะเยอะ คือแบบที่พักแทบจะไม่มีที่เหลือเลยอะไรเงี้ย จะมา walk in นี่ยากเลยนะ แต่ว่าถ้าตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็อาจจะแบบคนยังไม่ได้ฮิตมาเดินเขาหลวง มาเดินเชียงดาวอะไรกันเยอะก็อาจจะได้อยู่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไม่ใช่อ๋อราดหน้า เป็นร้านราดหน้านะฮะ นี่ซันจะพาเดินเล่น เดี๋ยวเดินไปถึงตรงนู้นเลย เพราะว่าตอนนี้ก็1 ทุ่มมันยังไม่มืด จริงๆอ่ะมันยังไม่ดึกนะ ถ้าในกรุงเทพ1 ทุ่มเนี่ย คนยังเคลียร์งานจากบริษัทไม่เสร็จเลย <laughs> ยังคนยังเคลียร์งานจากบริษัทไม่เสร็จบางคนคืออย่างเพื่อนเนี่ย เวลาแบบนัดเพื่อนกินข้าวเนี่ย เพื่อนจะมานุ่น2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ยก็จะมาถึงบ้านก็จะได้กินข้าวกัน3-4 ทุ่ม แต่อยู่ที่นี่คือ1 ทุ่มเงียบแล้วนะ เขากินข้าวเขาเข้าที่พักกันหมดแล้วนะ ไม่มีแบบอะไรแล้ว นี่เรากำลังเดินไปด้านหน้ามันจะมีเป็นแบบว่าเป็นพวกห้างพวกไม่ใช่ห้างหรือเป็นแบบ ทางนี่ตลาดสด เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาเดิน เนี่ยตลาดสดเดินเข้าไปด้านใน อันนี้เป็นธนาคาร ATM ของกรุงไทยนะฮะเนี่ยอันนี้คือที่แบบที่เราเดินผ่านมาเห็นปะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ คือบอกว่า <laughs> เราอ่ะเข้าไปในห้องตั้งแต่ตอนบ่ายตอนแบบ4 โมง 5 โมงเย็นไงแล้วเราก็นั่งแบบทำนู่นทำนี่นอนเล่นมือถือแล้วมันก็เบื่อไงก็เลยกะออกมาแบบเดินเล่นๆหน่อยเผื่อว่ามันมีอะไรถ้ามีมอเตอร์ไซค์คือวันนี้เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยววันแบบวันถัดไปถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์แล้วตอนกลางคืนเราอาจจะได้ขับไปดูสถานที่อื่นๆเพิ่มเติมเนาะว่าสถานที่อื่นเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกอะไรเงี้ยนะฮะ เรามาเดินเล่นอันนี้เป็นร้านขายยา คือจะไปซื้อของอะไรไม่ได้ในร้านขายยาไงเพราะว่ามันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปซื้อเล่น <laughs> ร้านขายยามีด้านนี้นะครับอันนี้อะไรเอ่ยอาลี อ๋อเป็นรูปเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว มีคนกินหลายโต๊ะอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินดูเผื่อมี อะไรขนมนมเนย ที่แถวนี้ไม่ค่อยมีแบบร้านของกินเลยเนาะ เนี่ยมี ร้านหนึ่งตรงนั้นอ๋อรู้สึกเขาจะอยู่ตรงนู้น ก่อนหน้านี้ครั้งที่แล้วที่มามันจะอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไร อยู่ตรงแถวแถวโซนธนาคาร นะครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะนี้เป็นแบบว่าอ๋อเป็นร้าน เป็นร้านกับข้าวเหมือนกัน มีรถจอด นู่นตรงนู้นเห็นไฟคือเราต้องเดินข้ามผ่านตรงนี้ไปเหรอ โซนที่มันเป็นแบบอ๋อแสดงว่าโซนที่ขายของอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง นี่มันต้องมาอยู่ตรงนู้น ก็คือเดินไปแบบ ชิวๆเหรอ ชิวคนเดียวเนี่ยนะ <laughs> ยังมีคนอยู่ยังมีคนแบบอยู่เรื่อยๆ อ๋อตรงนู้นอ๋อตรงนู้นเป็นร้าน ดื้อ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 นะฮะ ดื้อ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 แล้วก็แบบเป็นของแบบมินิบิ๊ก เอ๊ะ แล้วก็เดินกลับ <laughs> อันนี้คือพามาเดินเล่นเลย พามาเดินแบบเดินจริงจังเลยเนี่ยไม่ใช่เดินเล่นแล้วเนี่ยเดินจริงจังแล้วเนี่ย ซอยนี้ปะไม่ใช่ อ๋อน่าจะเป็นซอย ข้างหน้านู้นอีก ที่เขาจะมีเป็นแบบเป็นซอยแบบ ขึ้นไป ร้านค้าประมาณ1 ทุ่มประมาณ1 ทุ่มร้านค้าก็จะเริ่มปิดนะฮะ คาดว่า2 ทุ่มน่าจะเงียบแล้วนะครับ อุ้ยนี่มีไฟมีว่าเป็นดาวดาว feel ร้านข้าวร้านอาหารปะ แต่ว่ามันน่าจะไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้ขาก็เดี้ยงด้วย ขาเดี้ยงไม่เท่าไหร่ เดินไปเนี่ยเดินกลับอีกเฮ้ยอันนี้รถอะไร อ๋อไม่น่าจะใช่นึกว่ารถบัส อ๋อรถพ่วง โอ้วันนี้พระจันทร์เหมือนจะเต็มดวงเลย อืม นี่เป็น feel ร้านอาหารหรือเปล่า เพราะเขามีติดไฟ ชาบูหมูกระทะหรือว่ายังไง น่าจะใช่นะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เรา ลาพวก เซเว่นอะไรมันไกลขนาดนี้เลยเหรอตอนเดินมามันเหมือนมันไม่ได้ไกลแบบไม่ได้ไกลมากนะทุกคน งงมากเลย แล้วเขาก็เลี้ยว ไป อ๋อนู่นมันน่าจะอยู่ตรงนู้น เดินเล่นแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง1 ทุ่ม ตอนนี้ไม่ได้น่ากลัวนะเพราะว่ามันจะมีคนอยู่ตามสถานที่ต่างๆแต่ว่ากล้องมันอาจจะแพนไปแบบไม่ได้เห็นคนนะเนี่ยเขาก็นั่งกันอยู่แบบว่าตามบ้านของเขานั่นเองนะ แล้วก็เดินผ่านบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะนี่มีแบบศูนย์ซ่อมมือถือศูนย์ซ่อมมือถือเยอะเนาะ <laughs> ที่นี่นี่ศูนย์ซ่อมมือถือมือถือเต็มเลยซ่อมมือถือมือถือมือถือ คือ คนที่นี่เขาใช้มือถือพังกันบ่อยเหรอ เอ๊ะ เราว่า เราเดินย้อนกลับแล้วมั้ง มันไม่เห็นเลยอ่ะ ยังไม่เห็นเซเว่นเลยตอนเนี้ย โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย คือที่แรกคิดว่า จากตลาดเชียงดาวอ่ะเดินมาเซเว่น ไม่ไกลคือชอบคำนวณผิดพลาดไปหมด คำนวณผิดพลาดไปหมดระยะทาง วันนี้ไงนี่เนี่ยที่เราบอกว่ามันมีแบบโซนธนาคารเนี่ยครั้งที่แล้วเราก็มาหาข้าวกินทีนี้มีอาหารตามสั่งด้วยทุกคนเห็นนะ อยากกินขนม อาหารตามสั่งอาหารตามสั่ง นี่เดี๋ยวลอง ข้ามไปดูฝั่งทางนั้นว่า มีอะไรบ้าง อ๋อนี่ก็เป็นกับข้าวเหมือนกันฝั่งด้านนี้ กับข้าว อ๋อนี่เครปนี่ไง ได้แล้วได้แล้วได้ของกินเล่นแล้วทุกคน เป๊ะมาก อ่ะ เอ๊กินอะไรดี นี่เอาเป็นแบบ ลูกเกดเหรอ โอเค เดี๋ยวสั่งกัน เนี่ยตอนนี้คือเดินมาจากตรงตลาดใช่ป่ะเดินมาปุ๊บเนี่ยถ้าใครมาตรงนี้ก็คือ feel นี้เนี่ยมาตรง เหมือนจะเป็นธนาคารอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ มันก็จะมีแบบแวะของกิน มีแบบว่าร้านของกินอะไรต่างๆอันนั้นไข่อะไร อันนั้นน่าจะเป็นโรตี อันนั้นน่าจะเป็นโรตีหรือเปล่า ยังมีขนม โอ้ นี่ เป็นช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับมันก็จะมีกับข้าว อ๋อนี่ก็คือเป็นแกงเห็ด เป็นข้าวทอดยำแหนม อะไรอย่างนี้นะ เนี่ย อยู่ด้านหน้าธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ก็มีข้าวนี่มีข้าวเอ๊ะหรือว่าเราจะ ซื้ออ๋อหรือว่าเราจะซื้อข้าวแล้วก็ไปกิน อ๋อเขามีแบบ เป็นของทอด อ๋อนี่ไง ไปส้มตำอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี อันนี้เป็นซาลาเปาแน่เลย ประมาณนี้ทุกคนแต่ว่า เซเว่นนู้นเซเว่นอยู่นู้นไกลมากเราไปซื้อที่สหพันธ์ดีกว่าอันนี้เป็นอาหารตามสั่ง พรุ่งนี้โอ้ยพรุ่งนี้เราต้องซื้ออาหารตามสั่งไปไว้เลยดีกว่าไหมพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้แบบ ตื่นมาแล้วก็กินข้าวได้เลยโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะน่าจะเดินย้อนกลับแล้วล่ะเพราะว่าตรงนู้นมันไกลไป เดี๋ยวซื้อขนมตรงนี้กันแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน ได้มาแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น เครปนะครับเนี่ยจุดนี้ก็จะมีแบบร้านขายของ เอาไงดี เราจะไปกินอะไรเพิ่มเติมดีไหม ตรงนู้นรู้สึกว่าจะเป็นซาลาเปาเดี๋ยวขอไปเดินดูก่อน เดินวนก่อนตอนนี้เป็นแบบส้มตำกินไม่ได้อุ๊ย มีลูกชิ้นปะ ก็ต้องจัดลูกชิ้นแล้วปะ <laughs> ขำอะ ไม่มีอะไรโอ้นี่เลย นี่ได้สรุปก็คือได้ลูกชิ้นมาอีกหนึ่งอุ๊ย อันนี้เขาขายอ๋อเขาขายแบบ อันนี้มันเป็นซาลาเปา ซาลาเปาทุกคน นู่นตรงนู้นคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะถ้าใครจะไปก็คือเดินไปอีกนิดนึงจริงๆอ่ะก็คือเดินไปก็ถึงจุดขึ้นรถละ รถทัวร์ แต่ว่าเราไม่ไปแล้วเราจะเดินย้อนกลับนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นสหพันธ์นี่ถ้าใครจะซื้อของกินก็มาตรงแบบธนาคารออมสินนะจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้เหมือนแบบร้านเยอะกว่านี้นะวันนี้อาจจะเป็นวันแบบธรรมดาคนก็เลยไม่เยอะเนี่ยเขามีร้านอาหารตามสั่ง มีข้าวราดแกงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินย้อนกลับ แต่ว่าตอนเช้าเอาจริงๆตอนเช้าเราก็สามารถที่จะตื่นมาตอนเช้าแล้วก็เดินไปตลาดตรงนั้นได้นะ อยู่ใกล้ที่พักเราอะตลาดเช้าตลาดสด เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ <laughs> ได้เครปกับลูกชิ้นนะครับสองอย่างเพราะว่าอยู่ที่ห้องเราก็มีผลไม้แล้วนะ วันนี้ก็ซื้อมะเฟืองซื้อ พุทรานะครับซื้อแบบฝรั่งอะไรเงี้ย เป็นแพ็คละ20 บาทไป5แพ็ค5ไอ้3แพ็ค50จะซื้อแพ็คเดียวแต่ว่า มันก็มีมะเฟืองกับพุทราแต่ก็อยากกินฝรั่งด้วยก็เลยเอา2แพ็คพอ2แพ็คปุ๊บ40 บาทคุณลุงก็บอกว่า3แพ็ค50ก็เลยเพิ่มอีก10 บาทเอา3แพ็คสรุปคือตอนนี้ก็กินยังกินอยู่นะ ยังไม่หมดเลยผลไม้ อ๋อแต่ว่า ช่วงนี้คนไทยจะไม่ค่อยมานะคือจะไม่ค่อยเห็นคนไทยเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นฝรั่งตึมเลยนะ ฝรั่งขับมอเตอร์ไซค์กันแบบเยอะมาก คือเราก็แบบโอ้ ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวช่วงหน้าฝนเหมือนกัน มาได้มาได้ ตอนนี้คือ ช่วงหน้าฝนมันก็จะแบบ feel ทุ่งนา เนี่ยเดินมาถึงห้วยแม่อึดนะครับ ห้วยแม่อึดหรือห้วยแม่อีดห้วยแม่อีดอ๋อเป็นร้านข้าวต้ม เปิด4 โมงเย็นเป็นร้านข้าวต้ม เนี่ยเป็นห้วย แม่อีดนะครับ คือ ถามว่าเดินน่ากลัวไหมจริงๆอ่ะก็ไม่ได้น่ากลัวมากคือถ้าดึกๆอ่ะน่าอาจจะน่ากลัวนะเพราะว่าร้านค้าเลยเขาปิดหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้1 ทุ่ม <laughs> มันดูอาจจะดูว่ามันเงียบแต่ว่าจริงๆอ่ะแต่ละร้านแต่ละบ้านเขาก็ยังมีคนนั่งอยู่ริมถนนนั่งอยู่อะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นก็คืออาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่า ถ้าสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็อาจจะไม่แนะนำให้มานะหรือถ้าจะออกไปข้างนอกก็อาจจะใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับไปแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมก็จะมีแบบคนขับไปขับมามีรถออกมีคนเข้าอะไรตลอดเวลาอยู่แล้ว เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงที่พักของเรา <laughs> นี่ เดี๋ยว ให้ดูคืออยากให้เห็นบรรยากาศด้วยกันเนาะ feel อันนี้ด้วย feel หาเพื่อนเดินเพราะว่าถ้าเดินไปเงียบๆมันจะแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบ ไปคนเดียว แต่ว่าถ้าแบบว่าถ่ายวิดีโอไปด้วยมันก็จะเหมือนมีคนมาด้วยนี่ดู พระจันทร์ เกือบเต็มดวง วันนี้กี่ค่ำเนี่ย14 15ป่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เต็มดวงดีเท่าไหร่นะเนี่ยเห็นนะ ไม่เต็มดวงดีเท่าไหร่ นี่เป็นร้านข้าวโอ้เราถือว่าเราก็เดินไปไกลอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> เพราะทุกทีจะเป็นแบบเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับเที่ยวขับเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยว เราไปเที่ยวที่อื่นๆก่อนพรุ่งนี้เราก็จะเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปเที่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนค่ำอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรปะ เนี่ยเพราะว่า เนี่ย นี่คือเป็นโซนที่ ความรู้สึกก็อาจจะแบบ เป็นจุดหลักแล้วมั้ง หรือไม่เพราะว่ามันจะมีแบบตลาดเห็นไหมมันจะมีตลาดสด มีแบบบขส.ที่เป็นแบบจุดจอดรถ เชียงใหม่ถ้าตอนน่ะก็จะอยู่ใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบกลางๆแล้วเพราะตั้งไปข้างหน้านี่ก็จะมีแบบศูนย์เกี่ยวกับราชการอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้แบบคนเยอะมาก แต่รอหน้าหนาวพฤศจิกาธันวามกราคนมาจากไหนแบบเยอะแยะเลย โอ้นี่ไม่ไปแม่แตงอีก32ไปเชียงใหม่อีก72ตลาดสดนี่เมื่อกี้ ที่เราผ่านไป แล้วก็มาเดินเล่น พร้อมกับ ได้ของกินมา2อย่างขนมหวาน ผลไม้เดี๋ยวไปกินที่ห้องนะครับ ซื้อไปแล้ว โหแต่เอาจริงๆบางเป็นคนแบบว่าฉันเป็นคนชอบตลอน คือไม่ค่อยชอบอยู่กับที่เป็น feel แบบสมาธิสั้น <laughs> หลังๆมาแบบอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะ อยู่นิ่งๆปุ๊บจะรู้สึกแบบ มันไม่มีอะไรทำมันแบบอยู่นิ่งแล้วมัน อยากออกไปอย่างน้อยคือได้ออกไปเดินเดินดูนั่นดูนี่ก็พออะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า ถ้ามาอยู่ feel นี้เนี่ย อาจจะขาดใจ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำพอค่ำมาปุ๊บคือเข้าบ้าน แล้วก็นอนเล่นอยู่บ้านอะไรเงี้ย เช้ามาก็ออกมา ตอนค่ำ6 โมงทุ่มหนึ่งก็เข้าบ้านอะไรเงี้ยโอ้โห ปกติคือนู่น4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังหาข้าวกินกันอยู่เลย นี่ถึงแล้ว จุดนี้คือเป็นแบบว่า เชียงดาว เดี๋ยวไปเดินดูด้านในดีกว่าแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะ เนี่ยเป็นแบบโซนตลาดครับเนี่ยถ้าใครมาเชียงดาวก็มาลงตรงนี้ก็ได้บอกเขาว่าลงสหพันธ์ มันก็จะแบบว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เช่ามีร้านข้าวมี ที่ขายของอะไรเยอะแยะเลย โอ้ยทุกคนเข้าไปซื้อของแป๊บเดียวออกมาตอนนี้ทุ่ม 46ออกมาลมเย็นมาก ทำไมลมเย็นมากเลยอ่ะ หน้าฝนเนี่ยไม่ใช่หน้าหนาว ลมมาแบบ ลมเย็นเหมือนหน้าหนาวเลยอ่ะ นี่ทุ่ม 46ฝนก็ไม่ตกเลยนะ เนี่ย ฟ้าก็สว่าง ตอนนี้เราซื้อของ ก็มาซื้อแบบซื้อนมอะไรนิดหน่อยนะฮะครัวซอง ครัวซองในนี้ก็มีขายนะ มีขนมปัง มีเค้ก มีขนมปัง แล้วก็ขายของแบบทุกอย่างคือ feel บอกว่าร้านนี้ขายทุกอย่างอะไรเงี้ย สหพันธ์ช้อปปิ้งมอลล์เนาะ มียาเบเกอรี่ของใช้เครื่องสำอางเมเลดิกอะไรเงี้ยเขาเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง2ทุ่มเนาะ เมื่อกี้ถามมาแล้ว7โมงเช้าถึง2ทุ่ม ใครต้องการแบบซื้อของเร่งด่วน7โมงก็มาได้เลย เปิดแล้วนะครับ นี่ ราดนงราดหน้าอะไรเงี้ยมีกิน ไปฉันก็จะเข้าบ้านแล้วเนี่ยเขาปิดกันหมดแล้ว <laughs> เอ้าร้านนี้ที่ตอนเราไปยังไม่ปิดเรามาปิดละ คือตอนนี้มันไม่มีคนแล้วไง ชาวบ้านก็เข้าบ้านหมดแล้วก็ไม่รู้จะขายให้ใคร ก็ต้องปิดไง เข้าบ้านไปที่ซอยนี้แบบวิวสวยมากเลยนะ เมื่อตอนกลางวันน่ะ เห็นวิวแบบว่าดอยหลวงเชียงดาวชัดมาก โอเค ทุกคนน่าจะประมาณนี้แหละ สำหรับการพามาเดินดูบรรยากาศ แล้วก็ การแบบ เดินช้อปปิ้งที่ เชียงดาวนะฮะ อาจจะแบบไม่ได้ไปถึงตรงนู้นนะเพราะว่าถ้าไปถึงเซเว่นมันไกล เป็นกิโล2กิโลละมั้ง มันก็จะมีแบบเซเว่นมินิบิ๊กซีอะไรเงี้ยนะฮะอยู่ฝั่ง ที่เราเดินไป แต่ว่าถ้าเป็นพวกโลตัสอะไรเงี้ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก่อนที่จะถึงในเมืองเชียงดาวนะครับ ไปเจอกันนี่ถึงที่พักแล้ว บ๊ายบาย